มีศาสตราจารย์สัตว์วิเศษอยู่ที่นี่หรือเปล่า ศาสตราจารย์สัตว์วิเศษอยู่ไหน
ถอดรองเท้าเลย เขาถอดรองเท้าเลยอะ ใครมา โอ้ยต่อมีต่อ มีต่อ มีต่อ โอ้ย โอ้ยเฮีย
โอ้ยมันนานเกินไป
อ๊ะ
โซโรรัส ดูแลคนบาดเจ็บด้วย เข้าไปใน
พี่เลียว
มานี่มานี่
พี่เลียว
จะบินสูง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย นี่มันระเบิด ระเบิดอะไรสักอย่าง โอ้ยตายตาย
ฉันอุ้มใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้
คอมโบเป็นคอมโบ
อ๋อวิ่งกันไปสิ ไปเลย กระทรวง ว่าพวกแกทำแล้ว ถ้าพวกแก เก่งง้อ
โอเค
เรโนวาเต้
เขาบอกกันอยู่เขาบอกกันอยู่เขาบอกกันอยู่
โซโรรัส วิ่งกลับทางสะพาน
โซโรลัส ทุกคนรีบวิ่งกลับทางสะพานเร็วเข้า
สะพานไหนวะ สะพานไหนวะ
เรโนวาเต้
ห้ามบินไม้กวาดเด็ดขาด
ห้ามบินไม้กวาด
ไปรวมตัวกันที่สะพานกัน
ไปที่สะพานเดี๋ยวนี้
เอ้ยอินเซนดิโออีกโอ้ตายแต่ละแต่ละอัน
ห้ามบินไม้กวาดไปลงที่สะพาน ไปที่สะพานเดี๋ยวนี้
ไปไปรวมตัวกันที่สะพานโดยเร็วครับเร็วเร็วเร็ว ไปไปสะพานไปสะพาน
ว่าไงคริสติน่าไหวหรือเปล่า
ไปก่อน
ซูปิไฟ
คริสจะไหวไหม
ไหวก็ต้องไหวใช่ไหม
เอาระวังระวังด้วยระวังด้วยอย่าเข้าไปในกองไฟ พยายามพยายามพาเพื่อนออกมาก่อน
พยายามล้อขอบไปอย่าวิ่งไป
คนที่อยู่ท่ามกลางกองไฟถอยก่อน
เออ
ตรง
ดูเข้า อย่า
เออฉันรอเพื่อนเหรอคะ
ไปไปไป
โซโรรานทุกคนวิ่งกลับ ทางสะพานมา
สะพานอยู่ไหนล่ะโอ้ตายหา
พินัส
วิ่งไปวิ่งไปตีนเปล่าไป เฮ้ยพี่โล อยู่ตรงโน้น อยากเล่นนะอยากเล่นน่ะ
จะหนีไปไหนจ้ะ
เฮ้ย
จะหนีไปไหนฮะ
อยู่ไหนอะ
ได้ยินได้ยินพี่ได้ยิน ๆ รีบวิ่งไป
รีบไปที่สะพานรีบไปที่
นักกับจ้า
วิ่งไป
อ้าว
เฮ้ย
นะขวางทางพี่นะ อิเซนดิโอ
กูปรับคาถากัน
ระวัง
เลขสี่เลขสี่ ไม่ใช่เทเลมทัศน์
รีบวิ่งไป
ป๊อปปั๊บ
อย่าหยุดชักช้า
เฮ้ย
มีคนตกลงไปในน้ำ
บอบาด้า
เออระวังตัวไว้ก่อน
เฮ้ย
ห่วง
หาคาถาก่อนแป๊บรอก่อนรอก่อนหาคาถาก่อน
ปล่อยเขาไปนะอาเซฟเชเดเล่
เซต เซตเซตคาถาก่อน
ซูปิไฟ ซูปิไฟ
ทุกคนรีบไปที่สะพาน รีบไปที่สะพาน
ทุกคนไปที่สะพานวิ่ง
โปรเทโก
เทเลโมทัสเทเลโมทัสเทเลโมทัส
ระวังไฟด้วย
ปรับใช้หก
รีบวิ่งรีบวิ่งไปฉันยื้อไว้อยู่
ปรับใช้
ฟินิเต้
สอง
ไปวิ่ง
โอ้ยแล้วกูฟินิเต้ไหมกูเอาไหมกูเอาไหม ไม่มี ดีพอโซเอ็กซ์
พิทิฟิคาโททาลัส
เอ็กซ์เพมันออกไป
อย่ายุ่งกับเขา
วิ่ง สตูบิไฟ ไป
รีบวิ่งไป
ดิพาวโซ
ไปไปไป
โอ้ย
โกเลยโกวิ่งไป วิ่งไป
ไหนอะ
ไปที่สะพาน
ทางไหนอะ
จักรยาน
ร้อน
โกเลยโก
สถานการณ์เฮ้ย
รีบไปรีบไป
ทางไหนล่ะ
ไปสำหรับฉันคือตามเพราะงั้นทุกคนขึ้นสะพานไป
ฟินิเต้หน่อย
รีบไป
ตรงไหน
หลบอยู่ตรงหินเหรอหลบอยู่ตรงหินเหรอ
เฮ้ย
ศาสตราจารย์คุณลืมเด็กคนนึง
มีเพื่อนนอนอยู่
เฮ้ย
สรัต
บ้าบดา
อะ ไปไหนแล้ว
ไปพาคนเจ็บออกไป
พีทีพีคัตโททรัตเฮ้ย
รีบไปรีบไปรีบไป
โมบิลีคอพันแล้วพาไปสิไม่ต้องไปอุ้มให้เสียเวลา
วิ่ง
อ่ะ โอ๊ย
โมบิลีคอพันแล้ว
ไหนวะ
พาเขาออกไปเดี๋ยวนี้
กูไม่รู้ทางไปเนี่ย
จะรีบไปไหน
ไปที่สะพานเร็วเข้า
รีบไปที่สะพาน
ไปที่สะพานค่ะไปที่สะพานเดินได้แล้ว
ไปไปสะพานครับไป
รีบวิ่งขึ้นสะพานไปข้ามสะพานไป
ไปสะพานครับสะพานสะพานอยู่ตรงไหนไป
หนูจะโดดลงน้ำนะคะ
แล้วเต้น
วิ่งไปทุกคนวิ่งไป
โอ๊ยอ้า
ลงมาใต้สะพานข้างบนไม่ปลอดภัย
เหี้ย
ศาสตราจารย์คะ
เด็กๆรีบข้ามไปจะ
ไม่น่ามีเด็กแล้ว
จะได้ตามมันไม่ได้นะ
ไปเลยค่ะ
ระเบิดสะพาน
ระเบิดเลยค่ะหนูตัวรอดได้
โอ้ยสวยอะชาไม้สวยมากตายละ ถ่ายรูปได้ปะแวะถ่ายรูปนิดนึงได้ปะ
รีบไปฉันจะระเบิดสะพานนี้
วิ่งได้นะ
ฉันบอกให้รีบข้ามสะพานไปเดี๋ยวนี้ฉันจะระเบิดสะพานทิ้งแล้ว
นี่จะไปค่ะ
อากาศอยู่ไหนน่ะอากาศ
รีบไปฉันบอกให้ไปกันอย่าโจมตี
เทเลมิคันโททารัส
ไปเดี๋ยวนี้
เทเลโมทัส
ไอ้เต้ ไอ้เต้
ถ่ายรูปแวะถ่ายรูปนิดนึง
โอมบาดา
รีบวิ่งมาเลยค่ะทุกคน รีบวิ่งมาได้แล้วนะคะ
โซรุรัสทุกคนวิ่งข้ามสะพานมาก่อนเร็ว
ยังมีคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมมา
เร็วรีบมาเร็วรีบมา
อะไรนะ
ๆคุณเคสฉันจะช่วยคุณเอง
เอออยู่ไหนอ่ะ
เป็นไงบ้างบาดเจ็บหรือเปล่า
ให้ตายเถอะฉันอยู่ในน้
พี่ชาพาศาสตราจารย์มารีไปห้องหวัดกันก็ได้ครับ
เด็ก
เขาไหวไหม
เด็กๆกลับมา
นี่เด็กๆกลับไปที่ปราสาทเร็วๆ
โอเคตอนนี้มีสภาบ้างไหม
เฮ้ยทุกคนวิ่งกลับพี่ทีพี่ครับโทษ
ผู้สู้ชีตรงหน้า
อ้าไอ้
ไม่นะ ทุกคนช่วยทุกคนเร็วพี่ทีพี่ขาโทษโทษ
ช่วยผู้บาดเจ็บแล้ววิ่งเข้าโรงเรียน
เอาผู้บาดเจ็บไปด้วยผู้บาดเจ็บไปด้วย ข้ามสะพานมาเลยข้ามสะพานมาเลย
เดี๋ยวไปก่อนนะ
โอเค
ขอโทษได้ไหมโดนด่าเลยเนี่ยโดนพ่อด่าเลยเนี่ย
ช่วยพาทุกคนออกไปจากที่นี่ นำทางพวกเขา
โอ้ย
อุ้มไปเลยนะอุ้มไปเลย
โอเคทุกคนตามเสียงฉันมารีบวิ่งไป
เฮ้ยอย่างน้อยอ่ะ
ตรงไปตรงไปตรงไปที่กุญแจนำทาง
อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยก็ได้ได้หรือเปล่าไม่รู้ล้มไปแล้วขอหลบก่อน
มันมีอยู่ด้วยได้ไงกุญแจนำทางตรงนั้นน่ะ ทำลายไปแล้ว
อุ้ยสวยมาก ให้กุญแจนำทางตรงแคมป์ใช่ไหม โอ้ย
ไปท่าเรือป่าฮอลออเร็วเข้า
โอ้ยอุ้ยมีคนโดน
โซโรรัสทุกคนมาที่ท่าเรือ
ทุกคนมาที่ท่าเรือป่าฮอลออเร็วเข้า
โซโดราทุกคนมาที่ท่าเรือป่าโฮริออดเพื่อไปยังปราสาทโดยด่วน
พี่โนวาช่วยผมด้วย
ใครอะ เมื่อกี้ใครขอความช่วยเหลือ
ให้ขอความช่วยเหลือ
อีกสิบวินาที
ใครอยู่ในน้ำอะขึ้นมาเร็ว
สุต้าหลินซ่าอยู่นี่
ค่ะว่าไงคะมิด
แต่กุญแจนำทางไปเลยทุกคนคนแต่กุญแจนำทางไปเลย พี่เดียไหวไหม ไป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 
ไปรีบไปยังจับ
วาเลนติโน่ไปเร็ว
ทำไม
ไปซะเร็ว
เลยเลย
ผู้บำบัดแบ็คเอ็นเข้าไปดูแลคนเจ็บก่อนไหม
แต่แล้วไปเลยเร็ว
เอ๊ะอากัสไหวหรือเปล่า ทำไม
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูแลให้ไปเลยไปเลยไปเลย
รีบไปที่กุญแจนำทาง
มิก
ช่วยงานฉัน
มายังมาแล้วเหรอ
พาทุกคน
ไปนำทางเดี๋ยวนี้
แต่แต่กุญแจนำทางอย่างนี้
โอ้ยเธอใส่ชุดนั่นเธอหน้า
แตะเลย
ไปเลยเร็ว
ไปเร็วไปเร็วทุกคนไปเร็ว
อาจารย์คะพวกเขาไปที่คอกสัตว์วิเศษ จะฆ่ายูนิคอร์นค่ะ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรฉันจะต้องดูให้พวกเธอไปถึงโรงเรียนก่อนเร็วๆรีบไปรีบเข้าไป
ทราบครับศาสตราจารย์เอาล่ะทุกคนไปไปครับ